ยาเด้อยาเด้อยายา ยาวแล้วว่าเด้อเด้อแล้วว่า เออเออเด้อเออ
คนเมา
เด้อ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 
หัวใจ เรือ คนเมา
สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้อ้ายน้ำบ่ล่ะ ให้อ้ายน้ำขอบคุณ
นี่มามีลืม
ยายลืมยาย
หลายๆครับ
เป๋า
ลืมเบอร์
นี่ล่ะ น้องอ้ายก็ซ้ำนี่ล่ะอยู่บ้าน โอ้ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผมปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณครับของ
อ่ะ
เออหาหมอไปไป
ขวัญเครื่องดื่มโอทีนะครับ
ไปหาหมออย่างแล้ว
โอ้ยจะยายไปหา
แล้วก็
โอเค
หมอหลานก็ได้
ครีมอาบน้ำ
ไปแล้วครับพี่น้องครับสองพี่น้องครับ
ส่วนเมาอายจะบ่เศร้า ครับโอ้ยสร้างบ่ซักใจ
ครับ
ลง จอซองเจ้า มานานหลายปีแต่เจ้าก็เลือกเขา กับการมีความ หัก ต้องบอกหักกับอาย เอาตัวนี้ได้นะ คนเมา หัก เอาบ่ คนเมา หัวใจ เรือ คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิบปีบ่ท้อ วาสนา
นี่นี่
ที่เราหักจริงหรือว่า
นี่
เจ้าสิหูบ่ คนมันไหม หรือได้แค่เมากับนั่งเหงา ก็สอ มีกำลังครับ สวงเมาอายกะบ่เศร้า กันโอ้ยสร้างบ่สักอายลง มองเอาทุกคนบ่ เจาะซองเจ้า มานานหลายปีแต่เจ้าก็เลือกเขา
คนมองมองต่างมีความรัก เขาบอกรักกับการเป็น ที่เรา
ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเรา อายสิเป็น เอ
ยิ้มไหมยิ้มไหมยิ้มไหม
เมียน้ำลูกสาว ยิ้มสวยๆ
เอาเอายิ้มสวยๆมาเอา
ยิ้มสวยๆก่อน อ่า
ผลงานเพลงของพี่แนนมณีวันครับ
โอ้ยแคลไปใช้แคลอ่ะ
จากค่ายเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคนเมาก็มีหัวใจครับพี่น้องครับ
กินน้ำไหมลูก ไม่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 
เพลงนี้ต้องคนเคยกินเหล้ายังสิร้องได้ แค่แค่ ขอบคุณลุงคนนั้นด้วยค่ะพระคุณเจ้าว่า
นี่ครับพี่น้องชุดลำซิ่ง
ขอบคุณลุง
สวยมากครับพี่น้องครับ
บายบ๊ายบายสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ ให้อ้ายน้ำบ่ล่ะ ให้อ้ายน้ำขอบคุณหลายๆครับ
นี่มามีลืมเปล่า
น้ำนี่ล่ะ น้องไอ้กระซับนี่ล่ะอยู่บ้าน โอ้ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับผมปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณครับพร้อม
ฮะ
เออหาหมอไปไป
กับเครื่องดื่มโอโลทีนะครับ
ไปหาหมออย่างนะ
โอ้ยจะย้ายไปหา
แล้วก็
โอเค
หมอหลานก็ได้
ครีมอาบน้ำ
ยิ้มงามๆเด้อ
สบู่อาบน้ำฟอเล่นะครับสบู่สบู่